นะ อะไรที่ไม่เป็นธรรมมันจะเบียดเบียน นะ อธรรมทั้งหลายจะเบียดเบียนชีวิต ให้เราทุกข์กังวลใจตลอดเวลา ให้เรามีเหตุมีผล เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ตลอดเวลา ให้เราทุกข์ใจอยู่ตลอดเวลา แต่พวกเราทั้งหลาย เราต้องมีสติพิจารณา มันไม่มีอะไรหรอก ชีวิตเรามีแต่ธรรมเท่านั้น ก็มีแต่อธรรม คนไหนที่มีอธรรมก็จะทำให้เกิดคำว่าลำบาก คนไหนที่มีธรรมก็จะเกิดคำว่าสบาย ถามว่าทุกคนต้องการความสบาย ไม่มีใครต้องการความวุ่นวาย แต่มนุษย์ทั้งหลายอยู่กับความวุ่นวายนะ แต่ไม่เอาธรรม ถ้าเรามีธรรมก็ธรรมก็คือสติ ให้เรามีสติรู้ความจริง เราก็จะอยู่กับความเป็นจริง ดังที่ได้กล่าวว่าธรรมะเปรียบเสมือนของหอมนะ ธรรมะเปรียบเสมือนของเย็น แต่ตรงข้ามกับเรา เรากับเราไปอยู่กับของเน่าของเหม็น มันจะเกิดอาการกังวลใจ ไม่สบายใจ ทุกข์ใจอยู่ตลอดเวลา ธรรมะอธรรมน่ะ เราเห็นไหม เราอยู่เป็น มันเป็นของร้อน สิ่งที่เป็นอธรรมเนี่ยเป็นของร้อน เมื่อมันเป็นของร้อนอยู่ก็ไม่มีความสุข มันก็เกิดอาการสำแดงอาการเนี่ย ไม่มีวันจบสิ้น ส่วนธรรมะนั้นจะทำให้เราสงบ กายสงบ ใจสงบ วาจาสงบ ไม่ต้องกังวลใจใดๆ ทั้งสิ้น พวกเราทั้งหลาย ดังที่ได้กล่าวว่าธรรมชาติเป็นเหตุให้รู้ ธรรมชาติเป็นเหตุให้รู้ ธรรมชาติเป็นเหตุให้เรารู้ทั้งสิ้น เช่นความหนาวเย็นเนี่ยเป็นเหตุให้เรารู้ ความโลภ ความโกรธ ความหลงเป็นเหตุให้เรารู้ เนี่ยพวกเราทั้งหลาย ความเกลียด ความชังเป็นเหตุให้เรารู้ เนี่ยเป็นธรรมชาติทั้งสิ้น ไม่มีใครไม่เป็น ไม่มี ไม่ใครเกิดมาแล้วไม่เกลียดใครไม่มี มันเป็นพื้นฐานเรียกว่าเป็นธรรมชาติ ถ้าเมื่อเรามาเรียนธรรมะภาคปฏิบัติแล้ว เราจะให้คำว่าเกลียด คำว่ารัก คำว่าหลง ให้ลดลง ให้มันลดลง ในพวกเราทั้งหลาย ให้มันลดลง ให้มันทุเลาลง คำว่าความโกรธ ความเกลียด ความโลภ ความชัง ความเกลียด ความชังจะทุเลาเบาบางลง มันจะเป็นแบบนี้ของมัน พวกเราต้องมีสติพิจารณา ชีวิตของเรา ต้องอาศัยสติ เปรียบสติมันก็เปรียบเสมือนเพื่อนนั่นแหละ เพื่อนที่ดีของเราต้องมีสติ เมื่อเรามีสติเท่าเรากับมีเพื่อน ถ้าเรามีสติเท่ากับเรามีที่ปรึกษาที่ดีของเรานั่นแหละ สติจะคอยเตือนจิตเรา สติคอยเตือนจิต สติควรให้จิตเรามีสติ คิดดี พูดดี ทำดี นั่นแหละคือสติ สติก็เปรียบเสมือนแม่ อยู่ในร่างกายของเรานั่นแหละ ถ้าเรามีสติ สติเปรียบเสมือนแม่ เหมือนแม่เตือนลูกนั่นแหละ สติก็เปรียบเสมือนครูอาจารย์นั่นแหละ คอยเตือนลูกศิษย์ คอยสั่งสอนลูกศิษย์อย่างนั้นอย่างนี้ เราจะเห็นได้ว่าคุณสมบัติของสตินั้นจะเป็นผู้ปรารถนาดี ดังเพื่อนที่แสนดีก็เตือนเรา อาจารย์ที่ครูบาอาจารย์แสนดีก็เตือนเหมือนเตือนเรา เห็นไหม มันเป็นลักษณะของเตือนเราหมด สติเป็นสิ่งที่มีพลัง สตินั้นจะอยู่กับความดีตลอดเวลา จะไม่แปรสภาพเป็นคำว่าสิ่งที่ไม่ดี มันไม่มี สติก็คือทองคำนั่นแหละ มันจะอยู่ตรงไหนก็เป็นทองคำเช่นเดียวกัน ธรรมะก็เป็นเช่นนั้น เป็นน้ำนั่นแหละ จะเป็นน้ำเหม็น ไม่ใช่น้ำที่มันจะเหม็นก็เป็นน้ำ แต่พวกเราทั้งหลาย มันจะเป็นฉี่ก็เป็นน้ำนะ เท่านั้นแหละ ธรรมะก็เป็นเช่นนั้น มันไม่สามารถแปรสภาพไปเป็นอย่างอื่นได้ นะ พวกเราทั้งหลาย นี่แหละคือธรรมะมันคงสภาพเดิม มันคงสภาพเดิมตลอดเวลา ถ้าเราเอาธรรมะมาเป็นหลักแล้วเนี่ย เท่ากับเรามีหลักให้กับชีวิต เรียกว่าคนที่มีธรรมะเปรียบเสมือนคนที่มีบ้านอยู่นั่นแหละ ไม่ต้องกังวลใจ คนที่ไม่มีธรรมะเป็นคนที่กังวลใจ สิ้นเดือนมาแล้วยังหาเงิน ค่าเช่าไม่มีให้อีก เวลาเจ็บป่วยลูกหลานมาเยี่ยมก็ไม่มีให้ลูกหลานได้พักอีกเนี่ย กังวลใจไปหมด ตอนไม่เจ็บไม่ป่วยก็กังวลใจ ตอนเจ็บตอนป่วยก็กังวลใจ เนี่ยพวกเราทั้งหลาย เห็นไหม คนที่มีบ้านอยู่กับคนที่ไม่มีบ้านอยู่น่ะ ความสุขหรือความสงบสุข คนที่มีบ้านอยู่มีความสุขบริบูรณ์ด้วยความสงบสุขนั่นแหละ คนที่มีบ้านอยู่เท่ากับคนที่มีความสงบสุข คนที่ไม่มีบ้านอยู่เปรียบเสมือนคนที่มีความสุข มันกังวลใจตลอดเวลา สิ่งนั้นยังไม่มีสิ่งนั้นยังไม่มา นั่นแหละเหมือนเราต้องการต่างๆเนี่ย สิ้นเดือนแล้วไม่มีเงินจะผ่อนค่าหอไม่มีเงินให้ค่าหออย่างเงี้ย ตื่นเช้ามาจะไม่มีเงินให้ลูกไปเรียนหนังสืออย่างเงี้ยมันกังวลใจไปหมดนี่แหละคือความสุข พวกเราทั้งหลายต้องพิจารณา เราหลงความสุข แต่ถ้าเราพิจารณาจริงแล้วความสุขเนี่ยเป็นผู้ทำลายชีวิตเราหมดทุกๆเรื่อง สามีภรรยาอยู่ร่วมกันเนี่ย ใช่ไหม ทุกคนบอกว่ามีความสุข เนี่ยความสุขเหล่านี้ได้พัฒนาพัฒนากลายเป็นความทุกข์ มีลูกแล้วมีสุขมีความสุขตรงไหนมีลูกอ่ะ เราก็พิจารณาเรามีทรัพย์สมบัติเราไปสุขตรงไหนเอาเราก็ต้องพิจารณาดู สิ่งที่เรามีอยู่นี่ สิ่งที่เราครอบครองอยู่นี่มันมีความสุขตรงไหน ไหนพวกเราทั้งหลาย เราต้องรู้ว่าธรรมะเป็นสมบัติของเราตอนที่เรามีชีวิตอยู่ ตอนที่เราอยู่ก็มีเกิดเรียกว่าเกิดความสงบสุข ธรรมะก็เป็นสมบัติของเราเวลาที่เราตายไปแล้วธรรมะก็ยังเป็นสมบัติของเราอีก ขณะที่มีชีวิตอยู่ ธรรมะก็เป็นสมบัติอันแท้จริงของเรา หลังที่เราตายไปแล้วธรรมะก็เป็นสมบัติอันที่แท้จริงของเรา อยู่มีความสุขก็อยู่ด้วยธรรมนี่แหละ จะตายอย่างมีความสุขก็ตายด้วยธรรมนี่แหละ ธรรมะจึงเป็นสมบัติของผู้ปฏิบัติธรรม สมบัติที่เราหามาได้ไม่ใช่สมบัติเราสมมติขึ้นมา มันเป็นของนอกกายทั้งสิ้นสมมุติ ธรรมเนี่ยไม่มีใครสมมุติ ธรรมนี่คือแสงสว่าง พวกเราทั้งหลายสมบัติที่เรามีอยู่เป็นของมืด ยามเราเจ็บป่วยเห็นไหม คนอายุ60เจ็บป่วยนี่พอเจ็บป่วยเสร็จก็คิดถึงสมบัติ สมบัติของเราใครเอาของเราไปเราจะแบ่งให้ใครให้ลูกคนไหนกังวลใจไปหมด ทำแล้วเป็นทุกข์ แต่พวกเราทั้งหลาย ต้องมีสติธรรมะเป็นสมบัติของมนุษย์ ตอนที่มีชีวิตอยู่ โดยเฉพาะศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นสมบัติของมนุษย์ที่มีค่าสำหรับมนุษย์ หลังที่ตายไปแล้วธรรมะก็ยังเป็นสมบัติของมนุษย์ เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายธรรมะภาคปฏิบัติ ยึดมั่นถือมั่นการปฏิบัติธรรมประพฤติธรรมเป็นหลัก ไม่ได้ยึดการให้ทาน ไม่ได้ยึดการให้ทาน ยึดการปฏิบัติตนประพฤติตน ดังเช่นคนที่เกิดมา แล้วก็ดำรงตนด้วยศีลทั้งห้าข้อ เกิดมาแล้วก็นั่งสมาธิภาวนา จนหมดลมหายใจ บุคคลเหล่านี้เวลาตายไปแล้ว เรียกว่าไปสู่ภพภูมิที่ดี เพราะดำรงตนด้วยธรรม เวลาจะตายก็ตายด้วยธรรม ธรรมก็คือแสงสว่างส่องทางเดิน ยามที่เราตายเราจะเห็นว่าเราจะอยู่ตรงไหน เราเลือกอยู่ได้ระหว่างนรกกับสวรรค์ ระหว่างสวรรค์กับนิพพานนี่เราเลือกได้ว่าจะไปทางไหน ในพวกเราทั้งหลายพิจารณาดู ตรงกันข้าม คนที่เกิดมาก็ล่วงละเมิดศีล ไม่เคยนั่งสมาธิ ไม่เคยนั่งสมาธิ กินเที่ยวเล่นเป็นอาจิน นะพวกเราทั้งหลาย ตอนมีชีวิตอยู่ก็เป็นความทุกข์ จะตายก็เกิดความทุกข์กลัวตาย เห็นไหมพวกเราทั้งหลาย คนที่ตายไม่มีศีล ไม่มีธรรมะเปรียบเสมือนคนตายที่เหมือนเปลือย เหมือนคนตายที่ไม่มีเสื้อผ้าใส่นั่นแหละ มันแตกต่างกันอย่างไร กับคนตายที่มีธรรมะ เปรียบเสมือนคนตายที่มีเสื้อตายและมีเสื้อผ้าใส่ติดตัวไป มันแตกต่างกันพิจารณาดู คนตายด้วยศีลธรรมเป็นคนที่ยกย่องสรรเสริญ เหมือนคนที่ตายและใส่เสื้อผ้าเห็นไหม ก็มีคนไปมาหาสู่คนที่มีธรรมะ ตายแล้วคนก็ยังไปมาหาสู่งานศพ ตรงกันข้ามคนที่ตายแล้วประพฤติตนผิดศีล ไม่มีสมาธิไม่มีธรรมะ ก็เหมือนคนที่ตายไม่มีเสื้อผ้าใส่นั่นแหละ เปลือยกายแล้วก็ตายเนี่ย ไม่มีใครไปมาหาสู่งานศพ พวกเราทั้งหลายพิจารณา ก็มีคนจำนวนมากมาถามว่า แม่ตายเนี่ยพ่อตายญาติตายเนี่ย มันไปอยู่ที่ไหนอาจารย์ นกจะถาม เราก็บอกเขาว่าขณะที่เรามีชีวิตอยู่ ดำรงตนด้วยศีล สมาธิปัญญา ตายไปแล้ว ก็จะไปสู่สถานที่ ที่ดีที่งดงาม ดังที่บอกว่าศีลสมาธิปัญญาเป็นสมบัติ ไม่อดไม่อยากไม่ลำบาก ตายไปแล้วมีที่อยู่อย่างดีมีคนดูแลอย่างดี เพราะธรรมะเป็นสมบัติเนี่ย สิ่งที่มีค่าขณะที่เรามีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้น พวกเราทั้งหลาย รีบปฏิบัติธรรม เมื่อเราปฏิบัติธรรมด้วยศีลสมาธิปัญญาแล้วเนี่ย ยามที่เราตายไปชีวิตเราจึงเกิดคำว่าอุดมสมบูรณ์ ด้วยปัจจัยสี่เสื้อผ้าอาภรณ์ของกินของใช้ ถ้าเรามีชีวิตอยู่และล่วงละเมิดศีลตายไปแล้วอดอยากลำบาก ญาติพี่น้องทำบุญไปให้ก็ไม่ได้รับ เพราะเราไม่มีศีล คนที่ไม่มีศีลก็เหมือนคนที่ไม่มีพาหนะ พวกเราทั้งหลายลำบากไปหมด คนที่มีศีลเปรียบเสมือนคนที่มีพาหนะ เห็นไหม มันจะแตกต่างกันคนที่มีพาหนะจะไปไหนก็สะดวกสบาย คนที่มีศีลคนที่มีศีลธรรมะคนที่มีศีลธรรมคนที่มีธรรมะ อยู่ที่ไหนสะดวกสบายทั้งสิ้น เรียกว่ามีคนอำนวยความสะดวกให้ตลอดเวลานะคือคนที่มีธรรมะ คนที่ไม่มีธรรมะ ทำอะไรก็ลำบากไม่มีคนช่วยเหลือไม่มีคนเกื้อกูล ทำอะไรคนก็ไม่เห็นค่า แต่พวกเราทั้งหลาย ตรงกันข้ามคนที่มีธรรมะทำอะไรคนก็เกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริม เบื้องหลังเราตายไปถ้าเราตายด้วยธรรมะไม่ต้องกลัว นะคำว่าอุดมสมบูรณ์ ปัจจัยสี่ข้าทาสบริวารมีหมดมีพร้อม คนที่ตายด้วยธรรมะเหมือนเศรษฐีเนี่ยเห็นไหมพวกเราเห็นเศรษฐีไหม เศรษฐีมันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคของใช้อำนวยความสะดวก มีคนใช้อยู่ในบ้าน 3-4 คน คนที่มีธรรมะตายไปแล้วเป็นสภาพดั่งเศรษฐีนั่นแหละพวกเราทั้งหลาย มีความพร้อมมีความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่าง คนที่ตายไปแล้วไม่มีศีลไม่รักษาศีล เหมือนคนไปเช่าหอพักเขาอยู่ เหมือนคนที่อยู่เร่ร่อนอยู่ใต้สะพาน เป็นแค่นั้น ไม่อดอยากลำบากแบบนั้นแหละพวกเราทั้งหลาย นี่แหละคือเบื้องหลังการตาย เพราะฉะนั้นเรามีชีวิตอยู่ เราต้องดำรงตนด้วยศีล สมาธิ ปัญญา ไม่ต้องไปทำบุญ ให้ปฏิบัติธรรมมากกว่าการทำบุญ การทำบุญเป็นการแบ่งปันเล็กๆน้อยๆ มันไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับการปฏิบัติธรรม การดำรงตนด้วยศีลทุกวันทุกวันนี่แหละคือเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การนั่งสมาธิเนี่ยเป็นการทำบุญยิ่งใหญ่ที่สุด การดำเนินชีวิตโดยใช้ปัญญาเนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุด ศีล สมาธิ ปัญญามันจึงเป็นแก่นเป็นสาระคำสอนของพระพุทธเจ้าในพวกเรา ศีล สมาธิ ปัญญาเป็นแก่นเป็นสาระคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงอยากให้พวกเราได้เอาศีล สมาธิ ปัญญานี่ไปไว้กำกับกำหนดควบคุมนะ บุคคลที่มีญาติที่ตายจำไว้นะ ที่เรามีชีวิตอยู่ ตายไปแล้วต้องการความสุขสบาย เหมือนเศรษฐี เห็นไหม ลูกเศรษฐี เศรษฐีคนที่มีเงินน่ะ เห็นไหม มันมีคนใช้สองคนเนี่ย เห็นไหม สามคน มีเงินสะดวกสบายในการดำรงชีพ มีเครื่องอุปโภคบริโภคอำนวยความสะดวก นั่นแหละพวกเราทั้งหลาย คนที่มีธรรมะก็เป็นดั่งเศรษฐี มีคำว่าอุดมสมบูรณ์ มีความพร้อมทุกอย่าง คนที่ไม่มีธรรมะก็เหมือนคนที่ไปเช่าหอพัก เปรียบเสมือนคนที่ไม่มีบ้านอยู่ อาศัยเขาอยู่เร่ร่อนไปเรื่อยเปื่อยนะ เวลาตายไปแล้วอดอยากลำบาก ขาดแคลนปัจจัยสี่ ไม่มีที่อยู่ ไม่มีที่อยู่ อยู่ลำบาก เรียกว่าตายแล้วไปอยู่นรกนั่นแหละ คนที่ตายแล้วไม่มีศีลตกนรก คนที่ตายรักษาศีลแล้วไปอยู่สวรรค์เนี่ย นะ พวกเราทั้งหลาย สวรรค์คงเป็นของสบายมั้ง นะ สุขสบายอุดมสมบูรณ์นั่นแหละ นรกอดอยากลำบาก เสื้อผ้าจะใส่ยังไม่มีให้ใส่นะ นั่นแหละ พวกนั้นธรรมะเป็นสมบัติของเราขณะที่เรามีชีวิตอยู่ ธรรมะเป็นสมบัติของเราเบื้องหลังความตายของเรา ธรรมะเป็นแสงสว่าง ธรรมะเป็นพาหนะนั่นแหละ มันจะเกิดคำว่าสะดวก เกิดคำว่าสบาย พวกเราทั้งหลาย สมบัตินะ มันไม่ใช่สิ่งที่เราควรรักษา สิ่งที่ควรรักษาก็คือศีล สมาธิและปัญญาเนี่ยสิ่งที่เราควรแสวงหาก็คือปัญญา ปัญญานี่สำคัญที่สุดเมื่อเรามีปัญญาเราจะรู้ความจริงเห็นความจริง ไม่มีใครเกิดมาไม่แก่ไม่มีใครเกิดมาไม่เจ็บไม่มีใครเกิดมาไม่ตาย ไม่มีใครเกิดมา ไม่เกลียดไม่ชังไม่มีมันมีเหมือนกันหมดได้เข้าใจความจริง เมื่อเขาเห็นความเมื่อมาเห็นโทษความแก่ความเจ็บความตายแล้วมันจะมีแต่คำว่า ปฏิบัติธรรมแสวงหาความสงบ แต่พวกเราทั้งหลาย ปัจจุบันนี้ มันวุ่นวาย โลกมันวุ่นวายจิตเราวุ่นวาย นะกายก็จึงไม่สงบจิตมันจึงไม่สงบ นะถ้าบุคคลใดที่มีสติสัจจะวิริยะขันติ จิตบุคคลผู้นั้นสงบกายผู้นั้นสงบ สติสัจจะมันจะควบคุมกายวาจาใจเรา ให้กายวาจาใจเราสงบตลอดเวลานะพวกเรา เราต้องเอาธรรม ไปแสวงหาธรรม นะให้เราเข้าใจว่าเอาธรรมไปแสวงหาธรรมเราจึงจะได้ธรรม ธรรมถึงจะเกิดกับเรา ธรรมที่นี้ก็คือสติ สัจจะวิริยะขันติ นี่แหละคือธรรมแล้วเราจะไปแสวงหาธรรมธรรมมันจะเกิดขึ้นได้เมื่อเรามีสติมีสัจจะมีวิริยะมีขันตินั่นแหละคือ ธรรมจะเกิดขึ้นทุกวันนี้เราไปแสวงหาธรรมแต่เราไม่เอาธรรมธรรมจะเกิดขึ้นได้อย่างไร เช่นเรานั่งสมาธิขนาดนี้ เนี่ยเรานั่งสมาธิเนี่ยเราจะต้องเอาธรรม เอาธรรมมากำกับกายของเรา ธรรมก็คือสติสัจจะวิริยะขันติ มาควบคุมกาย ข้าพเจ้าจะนั่งสมาธิ30 นาทีข้าพเจ้าจะไม่ขยับเท้าขวาเท้าซ้ายข้าพเจ้าจะไม่ขยับมือขวามือซ้ายข้าพเจ้าจะนั่งตัวตรงข้าพเจ้าจะไม่นั่งก้มหัว นี่ครบ30 นาทีนี่แหละธรรมะมันเกิดขึ้นแล้วธรรมะคืออะไรธรรมะก็คือสัจจะนั่นแหละคือธรรมะ สตินั่นแหละคือธรรมะ ความอดทนนั่นแหละคือธรรมะ วิริยะภาคเพียรนั่นคือธรรมะ ธรรมะมันไม่ได้เกิดจากการนั่งหลับตาเนี่ยพวกเราทั้งหลาย ธรรมะไม่ได้เกิดจากการนั่งหลับตานั่งหลับตาถามเราได้อะไรเราก็ไม่ได้มีอะไรที่จะเกิดขึ้นกับเรา เพราะเราไม่เอาธรรมเนี่ย เนี่ย เราให้สัจจะแล้วว่าเราจะนั่งสมาธิ 30 นาที เรานั่งสมาธิ 1 ชั่วโมงเนี่ย เราก็นั่งครบทุกอย่างที่เราให้สัจจะ หนึ่ง เราจะไม่ขยับเท้าขวาเท้าซ้าย เห็นไหม ขณะที่เรานั่งมันเจ็บมันปวด เราก็มีสติอดทน จะไม่ขยับเท้าขวาเท้าซ้าย นี่แหละคือธรรมะ สติมันเกิด สัจจะมันเกิด วิริยะพากเพียรมันเกิด ความอดทนมันเกิด สติสัจจะวิริยะขันติก็เป็นดาบความเจ็บความปวดที่มันเกิดขึ้นกับที่เรานั่งสมาธิ เราก็ไม่ยอมขยับเท้าขวาเท้าซ้าย นั่นแหละคือธรรมะมันเกิดขึ้นแล้ว สติสัจจะวิริยะขันติ เราบอกแล้วว่าเรามีสัจจะวิริยะ มีสติสัจจะวิริยะขันติ เราจะไม่ขยับมือขวามือซ้าย ดังเช่นมียุงก็ดีมาตอมใบหน้าเราเนี่ย หรือมีแมลงมาตอมใบหน้าน่ะ เราจะไม่ขยับมือขวามือซ้าย ไปปัดไปลูบใบหน้าเราอย่างนี้ นี่แหละคือธรรมะเกิดขึ้นแล้ว ก็คือสติสัจจะวิริยะขันติเนี่ย ธรรมะเกิดขึ้นแล้ว เราจะเห็นว่าธรรมะนี่คือไปควบคุมกายเราพวกเรา แล้วก็ทำได้ตามที่เราให้สัจจะ นี่แหละคือธรรมะเกิดขึ้น เพราะเราเอาธรรมไปหาธรรม ธรรมมันถึงจะเกิดขึ้นกับเรา ถ้าเรานั่งสมาธิมาไป 5 ปี 6 ปีเนี่ย เราไม่มีสติ ไม่มีสัจจะ ไม่มีวิริยะ ไม่มีขันตินี่ ธรรมะมันจะเกิดขึ้นตรงไหน ธรรมมันจะไม่มี เพราะฉะนั้นธรรมะก็คือเราต้องมีหลัก นี่ สติ สัจจะ วิริยะ ขันตินี่แหละ เราเอาเวลาไปจับ เรานั่งสมาธิครบ 30 นาทีนี่ เราเดินจงกรมครบ 30 นาทีนี่แหละ ระหว่างที่เรานั่งเดินจงกรมก็ดี นั่งสมาธิก็ดี เราจะไม่ให้ความสำคัญสิ่งอื่นๆ เราจะมีสติรู้ว่าเรานั่งสมาธิ เราก็มีสติรู้ว่าเดินจงกรม เราจะให้ความสำคัญสองสิ่งเท่านั้น เดินก็ให้เรารู้ว่าเดิน จิตก็อยู่กับที่เราเดิน ขวาย่างรู้ ซ้ายย่างรู้ เนี่ย เรานั่งก็ให้เรารู้ว่าเรานั่งสมาธิ อึดอัดก็ให้เรารู้ เราก็มีสติสัจจะ วิริยะขันติไปข่ม มันเจ็บมันปวดทุกข์ทรมานก็มีสติสัจจะ วิริยะขันติไปควบคุม ให้มันหยุดนิ่ง ไม่อยู่ใต้อำนาจความเจ็บความปวดความทุกข์ความทรมานความลำบากเนี่ย เราก็จะให้มันเป็นอย่างนี้แบบนี้ พวกเราทั้งหลาย ธรรมนี่สำคัญที่สุด เราต้องเอาธรรมไปหาธรรม ธรรมะถึงจะเกิด แต่เวลาเดินจงกรมทำไมให้เรามีสติรู้ล่ะ นั่นแหละคือธรรม เท้าขวาย่างเรารู้ เท้าซ้ายย่างเรารู้ เรายกเท้าเราก็รู้ เท้าย่างเราก็รู้ เท้าวางเราก็รู้ เท้าเหยียบเราก็รู้ ยกส้นเท้าเราก็รู้ อย่างเงี้ย พวกเรา เรารู้หมดน่ะ รู้อาการ ตัวรู้ตัวนี้พวกเราทั้งหลาย มันเป็นของเบานะ เราสังเกตได้เวลาเดินจงกรมเนี่ย มันเบาไปหมดเลย ตัวเราก็เบา เท้าเราก็เบา มันวางลงง่ายๆ เห็นไหม เท้าเรานี่มันเบาเหมือนกระดาษทิชชู่นั่นแหละ มันไม่ได้หนักเลย แล้วเรามีสติพิจารณา การให้จิตอยู่กับกาย ให้กายอยู่กับจิต นี่แหละคือหัวใจสำคัญที่สุดพวกเรา ผู้ที่มีสติก็จะแสวงหาความสงบ คนที่มีสติจะเป็นคนที่มีคุณค่า จะเป็นคนที่เป็นคนเต็ม 100% ในตัวสติประกอบไปด้วยศีล สมาธิ ปัญญา ในตัวสติประกอบไปด้วยสัจจะ วิริยะ ขันติ เห็นไหม มันจึงเกิดคำว่าสำเร็จ สำเร็จ หรือสติเป็นผู้รักษาการเป็นมนุษย์ จะรักษาการเป็นมนุษย์ ถ้าขาดสติเราก็จะเป็นสัตว์ เราขาดสติเราก็ไม่ซื่อสัตย์ต่อตนเอง เราสามีขาดสติก็ไม่ซื่อสัตย์ต่อภรรยาตนเอง เห็นไหม ภรรยามีสติก็ซื่อสัตย์ต่อสามีตนเอง ภรรยาขาดสติก็ไม่ซื่อสัตย์ต่อสามีตนเอง มันเป็นธรรมกฎของธรรมะเลยนะ พวกเราทั้งหลาย เพราะนั้นสติจะรักษาการเป็นมนุษย์ สติจะรักษาการเป็นสามี เป็นภรรยา สติจะรักษาการเป็นพระภิกษุสงฆ์ สติจะรักษาการเป็นนักพรตนักบวช และสติเป็นผู้รักษานะพวกเรา รักษากายรักษาจิต สติจะผู้เปลี่ยนแปลงกายกับจิต เปลี่ยนแปลงกายกับจิต ให้อยู่เหนือธรรมชาติ หนาวก็ให้กายกับจิตทน จิตเป็นธรรมชาติ กายก็เป็นธรรมชาติ จิตมันก็ทน จิตมันก็ออกอาการว่าหนาวว่าร้อน แต่เมื่อเราฝึกฝนอบ เมื่อเรามีสติสัจจะวิริยะขันติ จิตมันก็จะทนต่อสภาพความหนาวเย็น กายก็ทนต่อสภาพหนาวเย็น ความหนาวความเย็นก็ไม่มีค่าสำหรับผู้ที่ฝึกจิต เพราะเรารู้ว่าความหนาวเย็นมันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง ในพวกเราทั้งหลาย ความหนาวเย็นเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เพราะฉะนั้นผู้ที่ฝึกจิตจึงอยู่เหนือการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาล นะ ฤดูหนาวปรากฏก็ไม่มีค่า ฤดูร้อนปรากฏก็ไม่มีค่า ฤดูฝนปรากฏก็ไม่มีค่า นะ เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายผู้ที่มีสติจะอยู่เหนือสิ่งต่างๆ ที่มันปรากฏว่าร้อนหนาวก็ดี ฝนก็ดี อยู่เหนือมันหมด ก็ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายมีสติรักษาการเป็นมนุษย์ มีสติรักษาการเป็นลูกที่ดี มีสติการเป็นแม่ที่ดี มีสติในการรักษาการเป็นสามีภรรยาที่ดี ขอเจริญพร